ตั้งแต่เมื่อวานนี่ตั้งแต่อ้ายเข้ามาเมื่อวานนี่เราบ่ได้กินเลยบ่เรา
บ่ได้กิน บ่มีเงิน
เออ เออเจ้าอย่าเอาเงินให้เราเลย
โดย
อ่าฮะยันว่ามีผู้เอาเงินเอายังให้เจ้าแล้วเจ้าไปเอาเงินให้พ่อบ่ได้เราไปร้านค้ารถเขาบ่
บ่ได้ให้
ไปกอกเหล้าอีกแล้วเนาะ
เออ
มีแต่เลาอยากได้ยาสูบแล้วไปซื้อให้เลา
แม่นแม่นถ้าเราอยากได้ยาสูบเราไปซื้อให้เราเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าคำลายาได้จักอาทิตย์หนึ่งมันก็สิเริ่มเบาบางไปนำเนาะบ่เอ็น
แม่นแหละแบบว่ามันก็ลืมเด้เราบ่ได้
มันกินแบบ
มีแต่เลาว่าขอเงินแหน่สิไปซื้อยาสูบ
กิน
แล้วเว้าว่ามาสิไปซื้อให้ล่ะบ่เพิ่นว่าแล้วเราเว้าก็แล้วแต่บ่อยากได้
อืม
แล้วเพิ่นว่าไปซื้อให้เด้อสาว
เพิ่น
อืม
แบบว่าคล้ายๆแบบว่าไปเองหั้นสิซื้อเหล้า
โดยกับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะเบิดสมองสุบอนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อนึงหรือว่าจะเป็นพี่น้องลาวพี่น้องไทยอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องผู้เพิ่นเบิ่งเพิ่นชมคลิปช่อง YouTube ของเรายังชายใจกันน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะแวะเวียนเข้ามาทางบ้านทางเฮือนของน้องไม้พี่น้องเนาะยามแดงๆพี่น้องเอ้ยเข้ามาอัปเดตอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะมื้อละคลิปพี่น้องเอ้ยเวียนเข้ามาทางนี้เนาะเพราะว่าในใดก็เฮาขึ้นมาอ่าทางบ้านลุงสร้างเนาะพี่น้องเนาะขึ้นมาทางนี้อยู่แล้วเฮาถ่ายอ่าให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งทุกขั้นตอนเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่ามื้อเช้านี่ก็ทางเขาบ่จิตบ่ซื้อรถถีบมาให้เพิ่นพี่น้องเลยเนาะอ่าเออดีใจน้ำน้องเพิ่นพอเพิ่นได้ขี่สอนลูกเพิ่นออกไปเบิ่งที่ดินใหม่เนาะพี่น้องเนาะตั้งแต่อ่าบ่เวียงเข้ามาหาน้องนี่มีมื้อนึงที่บ่เวียงเห็นน้องออกไปเบิ่งที่ดินแล้วก็พอดีจับนางคู่ถ่ายกับน้องจ้อยเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็บ่ได้มีมื้อที่ว่าอันน้องไม้แบบว่ามันบ่มีเวลาที่ว่าจะให้น้องออกไปอยู่พุ่นนะพี่น้องคำว่าสิไปเฮ็ดอ่าทำความสะอาดสะอาดก็ก็แก๊กๆกับผู้ที่ทางเงินได้ยินทางเพิ่นว่าว่าเพิ่นสิเอารถเอาหยังมาหลันมาหยังแบบให้มันเกลี้ยงมันกล้วยอยู่นั่นแหละพี่น้องเนาะก็เลยน้องก็อยู่นี่อยู่เฮือนเพิ่นฮอดมื้อไปพุ่นก็ถ้าลูกเพิ่นอันนั้นก็อาจสิได้ออกไปอยู่เพราะว่าช่วงนี้ลูกเพิ่นหากระเซ้าไข่พี่น้องเนาะเฮ็ดจังใดก็บ่ว่ากันพี่น้องไอ้ทายอยู่พี่ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะพุ่นแหละกะว่าเฮือนชานเพิ่นอ่าย่อขึ้นหรือว่าตั้งศอกตั้งเสาหรือว่าทางนั้นนั่นน่ะผู้เว้าแล้วก็สาดเบิ่งๆมาได้ทางนั้น <laughs> โอ้ทางน้องไม้อ่าพี่น้องไปเบิ่งไปชมกันเด้อพี่น้องไป
บ่เด้งหลาย
อ่าพี่น้องเอ้ยโอ้บรรยากาศยามแดงๆพี่น้องเอ้ยโอ้อืมโอ้ทางน้องไม้นั่งอยู่กับลูกชายเพิ่นน้องนิวพี่น้องเอ้ยแม่เวียนเข้ามาทางนี้เออบ่ได้อันนั้นอ่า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 โดยสบายดีน้องนิวน้องนิวไปเปิดเพลงใกล้ๆนี่ฮะ ใครเปิดเพลง
เฮือนเสี่ยว
เพื่อนเชียว
เฮือนเสี่ยว
เพื่อนเที่ยวเจ้านะ
สาวสาวอ่อน
เชียวสาวแตงอ่อน โอ้ แต่พอเราจึงอยากมาเรื่อยหรอกมีเสียงเพลงเนาะ
แม่นแหละม่วนก็ม่วนเนาะ
เราอยู่หัน
อืม แล้วอยู่หันอีก
ละพรบ่
โอ้
ว่า
ไปเฮ็ดยังจะงมๆ
เขาเห็นสวนผัก
โอ้ อืมถอยไปพุ่นเป็นยังชาน้องไม้เพราะว่าอายันเสียงเพลงเขายันมันติดลิขสิทธิ์
ไปกินย้อนผักเนาะ
อ่ะ แม่พักเพิ่น
จะไปเฮ็ดหยัง
อ่ะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นเปิดเพลงพี่น้องให้เฮาถอยออกมาอีกจักหน่อยเพราะว่าย่านนั้นมันติดลิขสิทธิ์ อ่าสร้างว่าแท้พี่น้อง นี่
อยู่ค่ำผิดปกติเด้นี่
ฮะ
อยู่ค่ำผิดปกติเลย
บ่ แต่ก้าวบ่ได้อยู่ข้ามชำนี้บ่เจ้าน่ะ
บ่
เออ
สบายดีเด้อพี่น้อง
โดย นั่งอยู่พี่ก็ได้แถวนี้ก็ได้น้องไม้ อืม
ปกติเขาอยู่ค่ำแบบนี้นะ
เฮือนหลังบ้างไงเฮือนเนาะเฮือนหลังมึงใหญ่แห่งบ่มีคนอยู่เนาะ
อยู่ไทย
อยู่ไทยบ่ผู้เจ้าเพิ่นน่ะ
โดย
โอ้ บ่เอ็นสิมาซื้อบ่
แม่น
อืมบ่เอ็นคือเงินหลายแท้สิมาซื้อเฮือนหลังมึงใหญ่ สร้างว่าแท้บัด
สองแสนนี่ซื้อแล้วนี่
อืม ลามหานี่ข่อยว่าบ่อยู่แล้วข่อยว่า
สองแสนกีบนะ
ห้าแสนบาท
น้องล่ะ
เออยังเป็นติดไมค์ก่อนพี่น้องเลย อืม ได้คนเข้ามาหามื้อนี้เนาะน้องใหม่
โดย
เมื่อยบ่
บ่เมื่อย
ฮะ
บ่เมื่อย
เปิดภาพมากันอยู่กับน้องไม้อีกคือเก่าเนาะเป็นคลิปที่สองนะบ่แอนเป็นคลิปที่สองนะมื้อนี้
<laughs> ยัน อืม บ่
แม่น
จะมาช่องเทื่อแล้วบ่นี่
เทื่อที่สองเลยเนี่ย
เออ จักเทื่อได้จะเข้ามานี่
ประมาณนี้ประมาณ สี่ห้าเทื่อนี่แหละ
บ่โอ้แสดงว่า เจ้าเข้ามาเฮงเข้ามาเรื่อยก็ค่อยแท้เนาะ
บ่ค่อยบามือเข้ามาแต่ว่ามื้อนี้ข้อยเอาสองคลิปซื่อๆ
เฮาข่อยก็ลางเทื่อกับลางมือข่อยก็บ่ได้เข้ามาเนาะน้องใหม่
โดย
อืมหลายคนพี่น้องเข้ามาหาทางน้องไม้มื้อนี้ เออ ไปใช้ชาเพิ่นผู้ นะ
พ่อไปใส่มองขี่รถถีบไป
อ๋อ
เพิ่นไปลองรถถีบใหม่บ่
เออว่าอยู่ว่าสิถามรถถีบใหม่อยู่ได้นี่
โดย ขี่ไปใส่มอง
อ๋อ อ่าฮะเข้าท่าได้หะเนาะ
อ่าได้รถใหม่ก็ลองเลยโอ้บ่ตกคันนาบ่
ครับ <laughs> เข้าท่าอยู่ได้เราอะไรรถถีบใหม่คะแนนจะขี่ไปหากินเหล้ากินหยัง
อืมยันทีมอาชีพเลยเนาะ
<laughs> เออ อืม
ซื้อมาแรกๆก็
เออมัน มันก็ไกลเติบบ่
ไกลเติบ
เออ ก็ไกลเติบบนเราไปหาปลาเมื่อเช้านี่คือเห็นนั่นถือของกับถือคันเบ็ดบ่
มื้อเช้านี้ไปสิดเบ็ด
ได้บ่
ได้หน่อยเดียว
อืม ยังกินนมตามมะลิอยู่บ่คือว่านะนมหยัง
นมผุ้นตั้งแต่บ่าวแอนนำมาให้
อ
ยังอืยู่
ม
ยังบ่ทันเบิด
โดย
มากินเฮิงแท้
อืม
สองกล่อง
อ่า
กินกับนมกับมะลินำปนกัน
โอ
อ่า
้ใครแน่แล้วบัดนี้เนาะบ่ได้อันนั่นเนาะยากินได้หรือว่ายา
โดย ยาย
ยาเราไข่นะยากินได้
ไคแหน่แล้วยังยังกินอยู่
บ่ หากยังกินอยู่
โดย ยังไอก็เป็นหวัด
โอ้ อืมอืม
อยู่เลยเนาะ
รถถีบก็ได้อ่าไฟฟ้าก็สิได้บ่
โดย
โอ
อ่า
้
ต่อไปนี่ก็เฮือนก็สิได้
ดีใจได้ได้ไฟฟ้าออกไปอยู่เพราะว่าปกติเฮาคนเฮามันเคยอยู่แสงสว่างเคยมีไฟฟ้าแหละมาอยู่แบบไปอยู่สมมุติว่าเฮาไปอยู่แต่มันบ่มีแบบเดียวกับเฮาสิไปอยู่ไร่อยู่นานี่มันมุนมัดเนาะ
แม่นแหละ
อืม
ทั้งน้องน้อยเพิ่นไปแล้วอยู่บ่อยู่
อืม
เอาอยู่มืดเด้อืมๆ
แล้วนอนตอนคืนเจ้าก็เปิดพัดลมใช่แล้วบ่
เปิด
เออปกอยู่บ่เปิดพัดลมใส่ดู
บ่
อ่าปกได้ยันปอดขึ้นได้เด็กน้อย
นอนห่มตุ้มเลยเนาะ
ปกแล้วเลาย้านออก
ฮะยันออกก็เฮาก็ปกอีกเนาะแม่ผู้เป็นแม่ได้เฮาต้องอันนั้นเพราะว่าเด็กน้อยนะถ้าว่าเฮาบ่ปกบ่หยังนะปอดสิขึ้น
ฉันก็บ่
ยาม
มันสิบ่
ต้องเปิดให้เพิ่นเนาะ
ยามร้อนก็เปิด ยามหนาวแล้วบ่ได้เปิด
ถ้าหนาวแบบนี้น่ะบ่ได้เปิดบ่
โดย
เอออืมๆค่าไข้แน่นี่บ่ได้ให้เนาะ
โดย
อืม
ไฟฟ้าก็สิได้เรือนก็สิได้ คือมื้อนี้เห็นอ่าทางตู้ซิดไปเบิ่งงบประมาณซื้อไม้แล้วเดะไปเรือนให้น้องใหม่นี่
บ่เพิ่นมีงบแล้ว
อ่าเพิ่นไปเบิ่งเดะไปเบิ่งไม้มื้อนี้
โดยเพิ่นมีงบแล้วเพิ่นแจ้งมาแจ้งตั้งแต่มื้อนั้นพุ่นเนาะน้องใหม่
คือว่าเห็นเพิ่นลงคลิปอีกมื้อนี้ก็ได้
มื้อหาก็มื้อนี้
เพราะเพิ่นมื้อเพิ่นแจ้งหั้นแหละแจ้งว่าสิเฮ็ดเรือนนะ
แจ้งแล้วแต่ว่าเพิ่นว่ายังบ่มีงบ มีแต่ซื้อเสาแหละเพิ่นหาก็มาแจ้งมื้อนี้อีก
อืม
ว่าซื้อไม้
มื้อนี้ซื้อไม้
เออเพิ่นแจ้งที่เพิ่นแจ้งทีละอย่างเพราะว่าเพิ่นคุยกับบ่เวียงตั้งแต่มื้อมื้อก่อนพู้น
โดย
เพราะว่าเพิ่นเอิ้นบ่เวียงเข้าไปคุยแต่ว่าเพิ่นอาจจะยังบ่ได้แจ้งน้องใหม่ <laughs> อ่า
ก็เลยแจ้งอีกมื้อนี้เนาะ
อืม
โดย
ยังบ่มาบ่น้องชายผู้ไปเกี่ยวข้าว
ยังมืดพู้นแหละเพราะว่ามันไกล
โอ้
ว่าสิบอกให้ไปตัดผมแต่ว่ายังบ่มา
อืม
ตู้ซิดเอาเงินให้ให้ไปตัดผม
อืมโดยโดยบัดผู้อันไปอันเฮ็ดงานนำลุงช่างนี่เด้
ยังบ่ทันมา
บ่ได้ตัดบ่
ตัดคือกันแต่บ่ทันมา
เอาให้ตัดเบิดสองคน
โดย
อืมตอนแลงเพิ่นก็ตัดบ่อยู่พี่น่ะ
บ่รู้บ่เคยไป
อืมต้องถามน้องๆได้ไปก็ไปพร้อมกันได้บ่
โดย
ทำไปตอนแดงก็มันค่ำไปก็ไปพร้อมกัน เออน้อยๆก็เก่งนะจกกินข้าวเองนะวะ <laughs>
ตีอ้ายพร้อมอีกแล้วเนาะ
อืม
เห็นมือตีกันอึกทึกอยู่นะ
อืมตั้งแต่เมื่อวานนี่ตั้งแต่ไอ้เขามาเมื่อวานนี่เราบ่ได้กินได้บ่เรา
บ่ได้กินบ่มีเงิน
เออ เออเจ้าอย่าเอาเงินให้เราเลย
โดย
อ่าฮะยันว่ามีผู้เอาเงินเอายังให้เจ้าแล้วเจ้าไปเอาเงินให้พ่อบ่ได้เราไปร้านค้ารถครับบ่
บ่ได้ให้
ไปกอกเราอีกแล้วเนาะ
เออ
มีแต่เลาอยากได้ยาสูบแล้วไปซื้อให้เลา
แม่นแม่นถ้าเราอยากได้ยาสูบเราไปซื้อให้เราเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าคำลายาได้จักอาทิตย์หนึ่งมันก็สิเริ่มเบาบางไปน้ำเนาะบ่เอ็น
แม่นแหละแบบว่า
มันกินแบบ
ก็ลืมเด้เราบ่ได้กิน
มีแต่เลาว่าขอเงินแหน่สิไปซื้อยาสูบแล้วเว้าว่ามาสิไปซื้อให้ล่ะบ่เพิ่นว่าแล้วเราเว้าก็แล้วแต่บ่อยากได้
อืม
แล้วเพิ่นว่าไปซื้อให้เด้อสาว
เพิ่น
อืม
แบบว่าคล้ายๆแบบว่าไปเองหั้นสิซื้อเหล้า
โดย
อ่าแบบนี้
บัดชุมอ้ายเมื่อนี่บัดชุมอ้ายเมื่อนี่เราก็จมอยู่บ่
บ่
ไผยันว่าจมมาโอ้ไผเข้ามาก็มีแต่ว่าว่ากูกินเหล้ากินเหล้ายันว่าเราจม
บ่ เลาบ่ได้เบิ่งคลิป
เออ <laughs> เออ
เราอยากได้โทรศัพท์น้องไม้เบิ่งคลิป
มี
บ่
อยากได้อยากได้
<laughs>
เออ
เบิ่ง
เออ
แต่ว่ามีแต่เราแก้ตัวว่าบ่มีเน็ต
อืมอืม
หรือว่าโทรศัพท์ค้าง
อืมแก้ตัวรู้มาต้องให้เราเบิ่งเนาะจังนั้นแล้ว
เลาเบิ่งแล้วเลายามเลาเมาแล้วเลาสิร้าย
แม่นคำเราได้เบิ่งเนี่ยยามเราเมาเนี่ยเราสิเก็บมันไว้คิดไว้ให้ลูกเนาะ
แม่นแหละยามเราเมื่อพู้นแหล้ว
อืม
แต่ตอนเราอยู่เพิ่นก็บ่เว้าดอก
อืม
ยามเพิ่นกินมาเมามามีแต่เว้าอันเรื่องจั่งซั้นจั่งซี้เรื่องของพ่อว่าของกินเหล้า
เอาอันโมนั่นบ่ได้มาแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี่ก็บ่ได้เข้ามาเนาะหมู่เพิ่นผู้พากินผู้กินนำกัน
บ่ได้มา ลูกเพิ่นเขาจับไปแล้ว เลาบ่ได้มา
อืม เพราะว่าคำว่าลังเทื่อกับช่วงช่วงเราบ่มีกันลังเทื่อหมู่เอามานี่คนเคยกินแหละกินหน่อยหนึ่งเราสิเมาโลดนะ
โดย
กินหน่อยหนึ่งเนี่ยเราสิเมาโลดเพราะว่าอ้ายเคยเห็น
กิน สองสามพันก็เมา
ฮะ
กินสองสามพันก็เมา
เอาซื้อสองสามพันกีบนี้
ครับ บ่
โดย
เมารถ
เมา
เอ
ก๊อกหนึ่งก็เมา
อ
เมา
อ๋อ
ว่าง่ายๆว่าเครื่องโป้นี่แม่นเมาด้วยนะ
อืมๆมันเป็นเชื้อเอาง่ายมันมีเชื้อเหล้าก๊อกน้อยหนึ่งก็เมาก๊อกหลายก็เมา
อืม
ตอนตอนแม่อยู่ก็เมื่อยแต่ไปหาหมอหยังก็อยากให้เซาก็บ่เซา
เมาซ้ำนั้นตลอด
ยาก็เมื่อยแต่ให้กินแล้วบ่เซา
อืม ยากินยาหยังอะนะ
ยาโตเขาบอกว่าเลิกเหล้าเลิกหยังก็กินแล้ว
บ่
อืม
โดย
โอ้มียาเลิกเหล้าอีกบาด
มี
เพิ่นโฆษณาในเฟซน่ะบ่
โดย แล้วก็เอามาแต่
เออ
เอามาแต่บ้านเพิ่น เอามาแต่บ้านย่า
อืมอืม
อยู่แขวงคำม่วนให้กินก็บ่เซา
อืมหางอันหางเมื่อเยี่ยมอยู่อันบ้านยาอยู่แข่งขมวนกันเนาะ
เมือแต่ ข้อยเมือแต่ปีกายนี้
โอ้ลูกก็เอาเมื่อนำบ่
ยังบ่มีลูก
ตอนนั้นยังบ่มีลูก
โดย
ยังท้องอยู่บ่
ยังบ่ได้ท้อง
เอ้าลูกก็ว่าได้เป็นปีเดี๋ยวบ่แม่นบ่
ได้ ปีกายปีซืนนี่แหละ
ปีซืนบ่
ปีซืนแล้ว
อ่าถ้าปีกายนี่เจ้าต้องท้องคันว่าเจ้ายังบ่นั่นกะเนาะ
<laughs>
เออ <laughs> เออจักว่าเพิ่นลืมแล้วบ่จักบาดนี่บ่บ่มาเยี่ยมเพิ่นจักเทื่อ
บ่
อ่ะก็โทรติดต่อกันอยู่บ่
โทรบอกให้ตอนแม่เสียบอกให้มาก็เพิ่นบ่มา
อืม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 โดยโดยโดยอาญาเพิ่นแน่เนาะเอาเฮ็ดได้เฮาได้แจ้งข่าวเพิ่นไปได้
โดย
หากญาติอยู่แค่ม่วนน่ะเป็นญาติทั้งพ่อเนาะ
โดย
อืมแต่ญาติทั้งแม่เนี่ยก็มีอยู่บ่
อยู่โพนตูมบ่รู้แม่บ่เคยบอกมีแต่ว่าแม่ว่าบ่มี
โอ้หากแม่นี่อยู่บ้านตูม
โดย
หากแต่บ่เคยบอกว่ามีญาติพี่น้องนะบ่เคยเว้า
โดย
โอ้อ่ามันก็ลูกคิดได้ลูกกันจังบ่ฮู้จักหยังนะพี่น้องบ่บ่ฮู้จักเว้าง่ายๆแบบคือน้องจ้อยนี่
ถามก็บ่บอก
อืม
ตั้งแต่แม่อยู่
เว้าง่ายๆว่าคือน้องจ้อยเนี่ยบ่ฮู้จักแหละแบบบ่ฮู้ว่าเฮามีเอื้อน้องมีไผเป็นไผในหมู่บ้าน
อีกอย่างเราก็เกิดอยู่นี่แหละก็เลยบ่รู้
อืมหนึ่งมาเพิ่นก็บ่เคยมาเด่นติ
โดย
เออเนี่ยพี่น้องเอ้ยบางคนบางครอบครัวเพิ่นก็แบบว่าทุกข์เพิ่นว่าบ่ดีมีเพิ่นจังว่าพี่น้องเนาะ
แม่น
ลุงป้าก็จังเอิ้นว่าหลานสมมุติว่าคำเห็นลูกหลานมีแน่น้อยนึงนี่บ่อึดได้ผู้อยากเข้ามาหาบัดนี้
ถามหาเนาะ
แม่นอืมมีแต่ว่าเป็นมุกเป็นใจตั้งมุกตั้งใจแต่สมมุติว่าผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานให้อ่าสมมุติว่าลูกเต้าเฮาใหญ่เฮาได้หาเงินหาคำมาได้ก็อาจสิมีญาติพี่น้องเพิ่มเข้ามาอีกแต่เฮาก็ต้องเบิ่งเนาะว่าไผจริงจังจริงใจกับเฮาอืมเราก็เราก็ยังฮู้จักไปหาอยู่หากินอยู่เด้
ตอนบ่เมาแล้วรู้จัก
ตอนเมาน่ะบ่จักเลยเนาะ
ไปคุมื้อเนาะ ว่าง่ายๆคำว่าเราบ่เมานี่เราจะไปหากินคุมื้อ
โดย
เออหาใส่มองใส่เบ็ดใส่อันนั้นเพราะว่าบัดเมานี่เราบ่สนหยังแก้เชื่อพาดว่าย่างเลาะอย่างเดียว
โดย
<laughs> ยันแต่มีคนมาตีผ้านำเล่าแนะ
ยังบ่ได้ตีให้เขาเจ้าซ้ำ
บ่เขาเอาบอกมาให้ตีอยู่บ่
บอก
ข่อยอยากเอามาให้เราตีอยู่ข่อยมีเด็กอยู่ห่างยันจากหน่อยว่าเป็นน้ำบ่เวียงเอาเอาผ้ามาให้เราตีนี่แล้วจะอะไร
ผิดกันเนาะ
ไล่เงินหนดเราจะไปชื่อเรานะ
แล้วไปฉากที่ผ้านะนี่นะ
โดย
ดวงหนึ่งเท่าไรเราตี
เดือนหนึ่งหกสิบเจ็ดสิบเดี๋ยวนี้แต่กี้
เอ อ
แต่แต่กี้นะห้าสิบ
โดยโดยโดย
เล็กแหนบได้ครับตีผ้านะบ่แอนก็มีเล็กแหนบ
อืม แม่นแม่น เดี๋ยวจากมือสินั่นเสียเอามาให้เราตีอยู่เราสิอันนั่นก็อย่าเรามีแต่ว่าเอาให้เรียกเรามาอะไรนะ
นั่นดิมาแล้วครับ
โอ้ลองรถถีบใหม่เนาะโอ้
อ่า
<laughs> ไล่บ่ปลาน่ะเออใส่ปลาไว้ปกติเพิ่นนั่นบ่
โดย
อ่าปกติก็ใส่ปลาไว้บ่
โดย
คนมาลักมองบ่ใช่น้องใหม่
บ่ลัก
ใส่ฮอดมืออื่นพุ่นบ่
มื้อเช้าแล้วก็ไปยาม
โอ
บ่ตายเบิดบ่
้มันก็ตายนะหากย่านย่านแต่คนรักนะ
ตายแล้วเนาะ
เป็นแต่คนหลักยามโมเมนต์หยังเนาะ เพราะว่าเฮาอันนั้น เออ พอตีมาได้สิเอาให้อัน อ่าน้องจ้อยจักดวงหนึ่งนะพาอันนี้เพราะว่าเวียง มีเด็กอยู่ มาแล้วมาเราขึ้นเฮือนใหม่ อืม แต่เฮือนช่างตีผ้านี่มีผ้าลายอยู่บ่
<laughs>
<laughs>
ผ้าบ่มีฮอดสิพัน
เอ้า
บ่มีจักดวง
คือช่างว่าบัดนี้น้องใหม่
บ่มีเพิ่นไปขายเบิด
ขายเบิดบ่ ตีแล้วล่ะขายรถ
โดย
เออ ต้องหาเด็กมาให้ตีเพิ่มได้ใช่เนาะให้น้องไม้น้ำจากดวง
ตอนแม่ตอนแม่ยังหาผ้าหลายดวง
อืม
ตั้งแต่แม่เสียนี่พ่อก็ไปขายผ้าน้อยผ้าหยังก็มี
ตะกี้นะ
โดย
เออ
เดี๋ยวนี้ผ้าดวงเดียว
เออ
ต่อไปก็จักสิมีหรือบ่เนาะ
เวลา เวลาน้องเอาไปหั้นไปนี่ก็บ่มีฮอดผ้าสิพัน
อืม นี่แหละพี่น้องเอ้ยมันก็เลยแบบมันนั่นไง อืม อยากนอนมาจังอันนี้ ได้นอนนะบ่มื้อนี้
นอนแล้ว
นอนแล้วเนาะ ฮ่าฮ่าฮ่าเดือบตึมลมตึม <laughs> เออ ออกไปตั้งแต่มื้อนั้นพุ่นบ่ตั้งแต่มื้ออันหยุ่มน้ำพุ่นบ่
โดย
มื้อจอน้ำพุ่นยังบ่ได้ออกไปเลยบ่
ออกไปเทื่อหนึ่ง
อืม
ออกไปเฮ็ดรั้ว
อ๋อมื้อเฮ็ดหัวนี่ก็ออกไป
โดย
คือทางน้องเพิ่นนี่ได้เจาะน้ำแล้วเรียบร้อยบ่นี่บ่าวเวียง
อืม จอแล้วแล้ว
อ๋อ
จอแล้วแล้วแล้วเพิ่นก็ มีแต่ว่าสิเอ่อเอาเสาเอาหยังมา ลงน่ะหามื้อหาวันย่อนะเนาะ
โดย
เสานี่เสาไม้
ว่า เสาปูนเนาะ
โดย
เสาปูนต่อไม้
เสาปูน
อ๋อครับปูนต่อไม้
แบบเฮือนบ่ง่ายๆเฮือนชง ตะกี้อันนะ
สองชั้น
แม่นเฮือนสองชั้น แต่ว่าเป็นชงไม้เพิ่นคล้ายๆเฮือนน้องเตี้ย
อืมใครคือน้องเตี้ยน่ะเนาะ
โดยได้ยิน
อืมโมเดิร์นโมเดิร์นทางเทิง
แม่นได้ยินนั่นเบาชิดดอกเบา น้องเอ้ยอืม
ใครคือน้องเตี้ยน้องโมเนาะ
โดย
สาวโม
เจ้าเคยไปบ่
เคยไปถ่ายสาวโมเทื่อหนึ่ง
อ๋อโดย ก็บ่เคยไปจักเทื่อได้ทางน่ะ
แล้วก็เฮ็ดเฮือนน้องเตี้ยพร้อมใหญ่พอสมควรได้
อืม
อ๋อโตบ่ได้น้อยจังซี่
ฮะฮะอยากไปเด้อฮะ ย่างไปใช้บัตรนี่ ใครแต่ว่าเราบ่ให้เนาะ
ถ้าบ่เป็นหยังบ่ให้
นะ โอ้
ถ้าเป็นไข้แล้วบ่ได้นั่ง
อืม เราฮู้เลยพี่น้อง เราฮู้แบบว่า บ่ค่อย พุ่นอีกจักหน่อยพุ่นกะว่า ปีหน้าพุ่นมันสิเมื่อยเอาเด็กน้อยนี่เนาะ
ย่างพุ่นเนาะ
กะกะว่ามันไปเป็นแบบเป็นแกะอังกะในจักหน่อยเดี๋ยวนี้
มันจักย่างตลอดได้มันนำแล้วเนาะ
ซ้ำนี่นี่บ่ยังไงซ้ำนี่ยังระวังอย่างหนึ่งระวังย่านว่ามันเก็บกินหันกินนี่ ย่านว่ามันเก็บกินหันกินนี่แหละอันนั้น
เพื่อสิใหญ่คนเฮาเนาะ
โดย อืม อืมอืม
โอ้ยไผล่ะย่างมาน่ะ สาวแตงอ่อน
สาวแตงอ่อน
อื
<laughs>
ม
สาวแตงอ่อน อ่ะเมียพ่อเฒ่าสุนทรเนาะพี่น้อง
เรามาแต่ทางไหนบ้าน
มาแต่เฮือนเสี่ยว
เพิ่นเสียเพิ่นทางนี้ที่น้องใหม่
โดย
อืมยาหยังอ่ะนะ ฮะ
ยา บ่บ่โอลี่ให้
วิตามิน
วิตามินเล็กน้อยบ่
โดย
เรากินอยู่บ่นี่
กิน
เออ
อยากกิน
มันสมๆหวานๆเนาะ
อืมอยากกินบ่
โดย
เออ อืม เราอยากกินนะฮะฮะ เออ
อม
อืมอืมพี่น้องเอ้ย เราอยาก อืม ได้รสรสหวานรสจืดจะกินรสยังจะชื่อมาให้ รสเนี่ย
อ่าเล็กตัวเย็น
รสจืดรสหวาน มีรสจืดรสหวานบ่
มีบ่บ่มีติ
ฮะ
มีแต่รสมันๆติบ่แม่นก็ลืมอ่านบ่ รสยังอ่า
ชง
บ่
น้องหมายเจ้าบ่ได้อ่านบ่
บ่
บ่แม่นก็ลืมอ่านคือกันได้
อืม มันชงสิมีรสนั่นรสนี่แท่งนม
มีบ่
มีแล้วรสน้ำผึ้งรสบ่น้ำผึ้ง
อ่า
มีนะ
ก็บ่ฮู้ว่ารสหยังเนาะลืมอ่านคือกันมีแต่ว่าเล็กตัวเย็นนั่น
อืม
นมเด็กน้อยแรกเกิดอ่าเลยซื้อเลย มันก็ออกจะออกมันๆนั่นแหละ
นั่นนั่นนั่นไอเลย ปีหนึ่งสองปีเพิ่นว่าจังได้เปลี่ยนเบอร์เนาะ สองปีเหรอ
เปลี่ยนเบอร์ เปลี่ยนเบอร์เข้าไปเลย
นี่ เปลี่ยนเบอร์แหละอ่า ราคามันสิอันถูกลงเนาะ ถูกลงบ่คือแพงขึ้น ถูกลงเนี่ยเนาะ
ถูกบ่
เบอร์หนึ่งนี่สิแพงกว่าหมูแต่เก่า
อืม บางทีก็ถูกลงลืมกันว่าเห็นก็ได้ แต่ก่อนเคยซื้อให้หลานเลยเลยอยู่ลืมเลยได้แต่ก่อนบ่ได้แพงนะนมน่ะ
นี่ นี่
หกสิบ หกสิบก็ถือว่าแพงเนาะแต่เก่าเนาะ
เลย
ว้ามื้อนี้แสนกว่า
อืม
แสนสี่แสนห้าผมบางบ่อนก็
พี่น้องเลยเนาะ แวะเวียนเข้ามาทางนี้อีกเออทางนั้นกับเพื่อนบ้านน้องไม้มีคนปลูกผักปลูกหญ้าเพิ่มขึ้นอีกทางนะ
<laughs>
อืม อืมเนาะพี่น้อง เพิ่นมาเพิ่นหากันมาแต่ไทยบ่
โดย
ครอบครัวน่ะเนาะอันผู้เพิ่นไปเฮ็ดงานนำช่างแก้วหั่นบ่
โดย
ผัวเพิ่น ลุงลุงคนนั้นบ่
บ่ บ่
บ่แม่นบ่จ้ะเอ้าว่าเราว่าเฮือนเราอยู่มุงนี่ ลุงคนที่ไปเฮ็ดงานนำช่างแก้ว
บ่รู้ บ่แม่น
บ่แม่นบ่
โดย
เจ้าฮู้อยู่บ่ผู้ไปเฮ็ดงานนำช่างแก้ว
บ่
ห่านนี่แม่นนั่นแหละเจ้าบ่ฮู้คน ผู้หนึงฮะเราว่าเราหากันมาแต่ไทย คนหนึ่ง ข้อยก็ลืมข้อยก็ลืมชื่อแล้วแหละ
ลูกแก้วอัน จ้างเป็นมื้อบ่นี่นะ จ้างเป็นวันบ่
เลย
อ๋อวันละแสน
แม่น
บ่แม่นที่มาเฮ็ดเพิ่นสิรับบ่เนาะ
คำผู้ใดเป็น คำผู้ใดเป็นช่างเนี่ยก็เพิ่นก็สิเพิ่มให้คำผู้ใดอันนั้นก็เพิ่นก็หับพันละแสน
บ่แม่นก็เป็นได้
เพิ่น ไปถามเพิ่นจะมักนำเพิ่น
จักโมงเพิ่นให้เข้างานบัดนี้
แปดโมงเนาะ
อืม
แปดโมงบ่น้องจะไป
โดย แปดโมง
น้องจะไปน้องจะนอนอยู่พี่บ่เฮือนเจ้านี่บ่
นอนอยู่นี่
เออ
บ่แม่นสิมาเฮ็ด
ใครที่ดอกเพิ่นเป็นหมู่วัยรุ่นกันเพิ่นฮู้จักเรื่องกันง่าย
มาเฮ็ดงานในนี่ พอได้ใช้น้ำมันเนาะมาแต่ละมื้อนี่
อืมไผตัดผมให้น้องจันลูกจัน
<laughs> ตัดเอง
ลืมว่าน้อง เจ้าตัดเอง
โดย
โอ้เก่งแท้ตัดผมให้ลูกก็เป็นผู้พี่น้อง
เก่งเนาะ
โอ้ เอ
<laughs> บ่มีหวี
อ บ่มีวี
โดย
เออคำมีวีนี่ตัดเป็นบ่
เป็น
งามบ่เจ้าเคยตัดผมบ่
งาม บ่เคยละ
เอ้าคือว่าเป็นจ้ะคือบ่คำว่านั่นว่าสิให้ลองหัวน้องนะอ้ายสิเบิ่ง
เป็น เบิ่งเบิ่งเขาเจ้าแล้วก็ตัด
เอ
เบิ่งเขาเจ้า
อ ให้ลองหัวว่าเอ็นนี่ก็ได้นั่นอาจจะถ่ายคลิป
ตัดแล้วก็เบิ่ง
<laughs>
<laughs> เออบ่หยอกน้องไม้พี่น้อง
สิคือบ่เนาะ
เออเนาะเดี๋ยวว่าตัดเป็นนะ เดี๋ยวบัดหน้าสิเข้ามาใช้บริการคำตัดเป็นเนาะ
แม่นแหล้ว
บางคนนี่ก็ อ้ายเคยเห็นผู้ใดเขาไปเฮ็ดงานอยู่ไทยนะผู้หญิงนี่แหละ ตัดผมเก่งบางคน
มาเปิดร้านผู้ชายให้มักเขาตัดเนาะ
เขาเฮ็ดนั่นอยู่ไทยนั่นเขาสิสอนเป็นเบิดเด้ คนงานนี่เขาไปปัดไปกวด สอนตัดผมละเอียด แต่อยู่ลาวเขาในชวนลายสิมีแต่เวียดเนาะ
แม่น
ห้านตัดผมผู้หญิงอะเนาะ
มีแต่เวียด
ที่นั่น สิประมาณนี้ได้บ่เห็นได้คอยแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมมายามนะมาเด่นน้ำน้องเพิ่น
แม่นแหละข้อยก็สิกลับคือกันค่ำแหละ
ดีใจน้ำน้องเพิ่น
มื้อแรกๆนะที่เคยอยู่ค่ำนี่ แต่ก่อนบ่เคยอยู่ค่ำจักเทื่อบ่ายโมงกว่าๆมัน ว่ายแล้วได้
สร้างไพ่เพิ่นเข้ามาเอาไว้ซัมนูตัวเด็กไปแล้วบ่
เอาไปแล้ว
อ๋อโดยโดย เพราะว่าการที่ลงพื้นลงไพ่เราต้องทะเบียนบ้านไป คนเดียวกันนั่นแหละพี่น้องกับอันที่ว่าเวียงเอามาเข้าเพื่อนเขาน้องจอยตะกี้ เดี๋ยวพอดีเพิ่นมาถ้าเพิ่นได้มา เฮ็ดเฮือนของน้องไม้นี่ อาจสิได้อ่าดึงให้น้องจ้อยให้มันแล้วเลยดึงเข้าเฮือน อืมประมาณนี้เด้อน้องไม้เด้อจังใดก็อยู่ดีไม่แห้งสบายดีจังล่ะ
โดย สบายดี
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 โดย อ่าพี่น้องเอ้ยแวะเวียนเข้ามาทางนี้อีก โอเคพี่น้องคลิปนี้กับผมมีอย่างไรเนาะถ้าว่าผิดพลาดกันได้ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายพี่น้องเลยแวะเวียนเข้ามาเบิ่งมาชมเนาะเข้ามาอัปเดตนั่นแหละพี่น้องให้อ่าพ่อแม่พี่น้องเบิ่งอยู่ทางบ้านทางเฮือนของน้องไม้เฮือนพ่อเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย การ ว่าทางพ่อเพิ่นได้รถถีบใหม่ก็ไปลองไปหาใส่มองเพิ่นน่ะผู้อยู่ทางเฮือนเพิ่นเมื่อกี้นี่เขาเปิดตู้อยู่ผู้เฮาเลยเอาออกมาพี่ ออกเอาน้องไม้ออกมานั่งสัมภาษณ์อยู่ห่มพี่น้องพี่น้อง คลิปนี้ก็ล่ำลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเพื่อสุขทุกคนเด้อเนาะ